สุขสวัสดีพ่อแม่พี่น้องพบๆกับช่องน้องอาเนยเลยพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่ได้ไปทางใดพี่น้องก็อยู่เฮือนเนาะ กับน้องเสือน้อยแหละพี่น้องเอ้ย มีแต่พอน้องอาเนยเพิ่นไปหายังเฮ็ดเนาะมื้อเช้านี่ แต่บักหลายพี่น้องเอ้ย นี่แม่น้องอาเนยสิไปตำป่นแลงพี่น้อง สิจี่ป่นแลงเนาะ เห็ดละโงก แกงหม้อบักใหญ่ป้าลุงเอ้ย โอ้ อันนี้สิไว้จี่ป่นแลงเนาะ ตำป่นแซ่บๆ ไข่บักใหญ่บักใหญ่เห็ดละโงก แม่น้องอาเนยล้างแล้วแหละเนาะ ก็สิล้างอีกอยู่ดอก ค่ำๆ ขี้ฝุ่นอายไฟมันขึ้นมาเนาะ แม่น้องอาเนยดังไฟนี่ ป่นแลงป้าลุง อ้าว ยังบ่นอนบ่เสือน้อย เมื่อกี้นี่คือหลับไปเลยลูก เมื่อกี้นี่คือหลับไปเลยเสือ บ่ ตาดำละเด้นี่เด้ ตะกี้น่ะตาเหลืองเหลือง ตาดำปื้อปื้อเลย โอ้ย นอนลูกนอน <laughs> ยามกลางคืนท่านถืออายคิงแม่น่ะก็หลับพี่น้องเอ้ย ท่านถืออายคิงแม่มาเอามือมาใส่หน่อยหนึ่งก็หลับ ท่านว่าบ่ เฮาบ่ใกล้เพิ่นก็เอื้อเอื้อ ท่านเอามาใส่ ยามมาใกล้ๆแบบอายคิงแม่มันก็สิอุ่นเนาะพี่น้อง คนน้อย โอ้ โอ้ นอนลูกนอน ยมหน้าตัวเองจนเลือดออก เล็บก็ตัดแล้วเนาะ แต่ว่าบ่ตัดคุ้งคักปานใด เฮาก็ย้านหนีบหนังเพิ่นเนาะ บ่ชินกับเพิ่นตีงดัดๆ ดัดๆ เสือน้อย นอนลูกนอน ตีนเพิ่น อ๋อ หมากม่วงสุกพี่น้องเอ้ย แม่น้องอาเนยก็สิไปต้อยหมากม่วงสุกพี่น้อง มาไว้ให้น้องอาเนยกับน้องแก้มบุ๋มไปขายนะพี่น้องเนาะ โอ้ สุกเหลืองหม่วงกระเซน หมากม่วงอันน้ำดอกไม้นะพี่น้อง โพดโพพี่น้องเอ้ย น้องอาเนยก่ายเห็นยังพี่น้อง ก่ายให้อาเนยขึ้นบ่
ขึ้นมาลูก ขึ้นมา สวัสดีป้าลุง
ก่ายให้อาเนยขึ้นบ่ลูก สวัสดีป้าลุงนะลูก ฮะ ป้าน้องกิกกี้ไปไหนกิกกี้ไปเซ็งนะกิกกี้
สบายดีป่ะลุง
จะต้องสิได้ขึ้นห้องอยู่ว่าพี่หนา
ได้ขึ้น
เซ็งได้เยอะ
โดย
หมู่คู่พลายพี่น้องเพิ่นไปเซ็งวันให้ม่วงบ่
โดย
ปหาพี่น้องเซ็งจบสั้นเนาะ เฮ้อ
แจเจอละคน
ขึ้นเทิงพี่น้องเอ้ย เพิ่นจะขึ้นวางมันแตกกันได้พี่น้องนี่
เอาว่าตีมาไว้ไปสิปดตัวอย่างก่อน เอาว่าตีไม่ใช่
ป้าตัวพี่น้อง แตกก็เริ่มกำลงมา ผู้ โอ้ตุ่มโอ้โธ่2 ปีแล้วได้นี่นะ ที่มันรู้บริษัทจะไม่ดอกไปเลยเนาะ เพิ่นไปซื้ออันนี้มาใส่พี่น้อง ซื้อเขาเอิ้นเนี่ย โกบขางมันคิ้วมัน คิ้วกระเบื้องพี่น้องเอ้ย บรรยากาศกับพี่น้องเมื่อนี้ก็เอาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าสินั้นได้ละกล้าพอเอาเนยจักออกหรือยัง ป้าดโธ่
ผมน้ำมัน
โพดโพพี่น้องอลังการเลยพี่น้องเอ้ย สวัสดีป้าลุงนะขนุ
สวัสดีป้าลุง
เอาลูกจอกนี่
เบิ่งลุงบ่รู้ผู้ลุง ไอ้เพิ่นมาขาบ้านประตูพี่น้องน้ำมันรถบ่มีบ่ได้เมื่อมื้อนี้ว่าซั่น ป๊าดโธ่ รถบ่มีน้ำมันพี่น้องเอ้ย น้ำมันผลิตบ่ทันบ่หรือใดเพิ่นจนบ่ได้เมื่อมื้อนี้ก็แล้วแล้วก็ยังบ่ได้เมื่ออยู่ว่าซั่น
คนมาจอกว่า
บ่ไทยเลยแม่
สิปลูกผักก่อนคน
ไทยเลยแม่
รถ
เฮ้ยว่าเป็นตาหัวแท้
บ่ไทยเลยแม่
บ้านนี้พันเตงสิแก่ผักไปขาย
ๆโอ้
ปลูกผักก่อนเพิ่นว่า
เลย
บ่ไทยเลย
เออยังม่วงยังบ่ได้ไปขายถ่ายอีหล่าหั่นแหละลูก จะหน่อยจะไปขาย สิปลูกผักใส่โหลดว่าซั่นเพื่อผักสิใหญ่บ่ได้เมื่อจัก ปลูกแล้วก็แก่ผักไปขายบ่ ตาเถอะ อิหยังคาในน่ะกระเบื้องบ่ เอาสิม้างกระเบื้องออกก่อน
เออจอกนี่
บ่ม้างเอาเหยียบมันสิแตกอยู่บ่ ฮะ มันเนี่ย
มันยาวกว่านั้นบ่โยกบ่ถึงบ่
<laughs> มั่งกระเบื้องเอาก่อนว่าสัญญามันแตกเพราะว่ามันหลายปีแล้วเนาะ
ยวงบ่ถึงบ่ ยวงกระแตก
เอาตอนน่ะเขาก็ว่าเขาลุงเตี้ยขึ้นก็คือว่าเราเหยียบบ่ได้ น่าพอเนย
มันเหยียบยวงไปเลย ยอมได้อยู่ ต้อง
เสียงผู้สร้างดังโอดๆมันเสียงพลบ่
มันแตกมาเนี่ย จอกนี่ห้อย
เสียงผ้าเสียงพลมาเลยเด้อ
เสียงหล่น
โอดโอดมาแล้ว
เออเหยียบหัวไปนะ แตกบ่
เออโอ้ยบ่แตกดอก พอน้องอาเนยเพิ่นเยินขึ้นไปพี่น้อง เล็กตะปูได้มีบ่
บันไดนะ
อ๋อโหลดเขาจะแก่เขา
มันไหลนะ
เอาข่าวแก่จัง
อือฮึ
จอกเอาบ่
ยังลูก เอาบ่ได้เอาสวรรค์สิเอาตะปูเคาะบ่ เออเขาเฮ็ดตะปูเคาะไว้ซื่อๆเนาะ แตกแตนไปพี่น้อง กระเบื้องหอมหลายปี10 กว่าปีเลยเนาะ
ใช้ให้ราชาปี
สิบ่ให้มันแตก โหดโพ สบายดีอีกรอบพี่น้องก็มานั่งเบิ่งเขาว่าเจ้าเฮ็ดอันนี้นะพี่น้องน้องอาเนยฮุบขี้ดินมาใส่หัวแม่
แม่โอ้
โอ้ย
ยลูกตานั่น
แม่นความ FC เว้าเด้อพี่น้องเด้อเงินค่าดองสำนี้บ่แพงพี่น้องเอ้ยเงินค่าดองสำนี้บ่แพงเนาะ ท่านผู้ชายอยากแต่งนะเงินค่าดองสำนี้บ่แพงดอกพี่น้อง
โอ้ย พี่เจ๊ไปลูกลูก
ต้องเห็นใจน้องนัดพี่น้องเอ้ย
จ้า
ต้องเห็นใจน้องนัดพี่น้อง คนที่เบิ่งกันมานานๆเนาะสุดท้ายเขาก็ถิ่มพี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่าน้องนัดบ่มักเด้อพี่น้องน้องนัดก็มักฮักพี่น้องเอ้ย ป้าลุงเอ้ย
ลูกตา
แต่ผู้ชายบ่แต่งผู้หญิงสิเอาได้จังใดเนาะพี่น้องคิดให้มันคักๆเด้อพี่น้องเด้อ FC ทุกท่านเนาะ ครอบครัวแม่ใหญ่จื้นก็เห็นบ่ตายเหมือนเอื้อน้องตัวเองพี่น้องเอ้ย อยู่นำกันมากกะเฮิงเนาะอีต้นสงสารมีหยังกะแบ่งให้กันกินเนาะพี่น้อง แม่น้องอาเนยก็เคยเยินเคยแบ่งมักตอกบักแตงยังแม่น้องอาเนยก็ให้เพิ่นไปเนาะบ่ได้ทวงบุญคุณเด้อพี่น้องอันนี้แต่ว่าเรื่องจริงพี่น้องเอ้ย FC หลายคนก็สิเข้าข้างแต่พอตายเนาะ แต่สุดท้ายก็ไผก็บ่ฮู้ว่าเป็นไผถ้าคนที่เบิ่งแบบติดตามมาตลอดเขาก็สิฮู้ดีว่าเป็นอะไรพี่น้องเอ้ย ถ้าบ่มีน้องนัดสนีป่าก็คือว่าเนาะพี่น้องเนาะ ก็ติดตามไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย ผักเบิ่งผักส้มเนาะให้กำลังใจ สู้ๆต่อไปอีกพี่น้องเอ้ย ก็มาเบิ่งนี่ต่อพี่น้อง พ้นสิมาแล้วเงียบไปสิแล้วอยู่บ่
ลมเอาไปแต่ปีก่อนอะไรเนาะ
แม่น สิแล้วอยู่บ่จ้า
ลมเอาไปแต่ปี
แตกจะเป็นทนายแบบพ้นหัวบ่ได้ซนเลยนะ เออก็หัวแล้วนะมันออกเบิดเลย บ่ลบนะ
มันสาใส่กับแห้งดอก
เออย่านไม้ดอกแล้วมีแต่ไม้ยางเนาะ
แม่น
บรรยากาศพ้นก็สิมาเลยพี่น้องแหละกำไม้
ดำสีโยดใส่หัวเลย
เพิ่นซื้อมา4 อันได้นี่มาใส่
อันเท่าไรดอกเนาะก็แพงอยู่จัก
อันละ120สันแพง
แพงเลย ยังน้อย วันนี้ปลาลูกเนี่ยตี้เห็นคือมืดเลยอันนี้ พี่น้องมึงดู คือสิมา
มะม่วงสุกแล้วล่ะฮะตอนมะม่วงสุกอันเนย พ้นก็เริ่มเงียบเลยพี่น้อง
โอ้ย เจ้าใจเจ้าใจ
โอ้ เพิ่นใส่อันที่3เข้าไปแล้วพี่น้องเอ้ย
ว่าพ่อช่วย แม่ช่วยแม่ ว่าช่วยแม่
โอ้ยพี่น้องเอ้ยโอ้เพิ่นขึ้นหลังคาพี่น้อง นั่งคงหมกอยู่ <laughs> พี่น้องแม่น้องเนยก็สิอดทนบ่ไหวนะเพิ่นก็สิเว้าออกมาจักหน่อยพี่น้องเอ้ย แต่ว่า FC บอกเนาะไปคอมเมนต์นั่น คอมเมนต์นั่นเนาะพี่น้องเนาะ คอมเมนต์บ่ตาย ว่าบอกบ่ตายว่าบ่มีผู้หญิงคนเดียวในโลกเนาะพี่น้องเนาะ
ถามว่าตัวลบ
แต่ส่วนน้องนัดเองเนาะ ก็บ่มีผู้ชายคนเดียวในโลกคือกันพี่น้อง เพราะว่าน้องนัดก็เป็นโสดเป็นสาวนะพี่น้องเนาะผู้บ่าวก็เยอะแยะไป ไผก็คือกันไผกับผู้หญิงก็เยอะแยะผู้ชายก็เยอะแยะพี่น้องเอ้ยแล้วแต่ผู้ใดสิมักผู้ใดสิจริงใจเท่านั้นพี่น้องเอ้ย พี่น้องเนยก็อดบ่ไหวก็สิเว้าจักหน่อยพี่น้อง <laughs> ก็ขอโทษขออภัยเด้อที่เว้าผิดพลาดประการใดพี่น้องเอ้ย ตะกี้อยู่ตูบน้อยๆพี่น้องมันมีบรรโยบอนเศร้าไปก็เปลี่ยนไปคนอื่นพี่น้องเอ้ยกับผู้ชายเปลี่ยนไปพี่น้องบ่แม่นผู้หญิงเปลี่ยนไปเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ผู้ชายเปลี่ยนไปพี่น้องเอ้ยสิเว้าย้ำอีกรอบเป็นแม่น้องเอ้ยก็อดบ่ไหวเนาะ
ต้องมาตายนะ
ป้าลุงทุกท่าน FC ทุกท่านอยากฮู้ ว่าเป็นอะไรกับเขาไปเบิ่งคลิปน้องนาดตั้งแต่ต้นแต่แรกกับปาสนีได้พี่น้องเด้อคลิปนี้มันน้องเนยกับสิคอมลาพาจากเพียงเท่านี้พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้องอาเนยได้พี่น้องเด้อ สบายดีพี่น้อง